ชื่อที่อยู่ของคนที่เห็นต่างทางการเมืองออกลงโซเชียลเหมือนเป็นการล่าแม่มดรวมถึงคุกคามไปถึงที่ทำงานและไปที่บ้าน พฤติกรรมอย่างนี้ไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่างเนื่องจากพี่เจี๊ยบเป็นระดับถึงที่ปรึกษา ประธานรองประธานสภาคนที่หนึ่งและพี่เจี๊ยบเคยดำรงตำแหน่งสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พี่เจี๊ยบเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนการเมืองคือความเห็นต่างในระบอบประชาธิปไตย เรามีสิทธิ์ที่จะโต้เถียง ถกเถียงกันได้อันนี้ต้องฝากทางรองประธานสภาและฝากถึงพรรคก้าวไกลให้ตรวจสอบพฤติกรรมพรรคก้าวไกลเองเป็นพรรคที่เรียกร้องเสรีภาพเรียกร้องความเท่าเทียมคุณต้องการจะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน แต่ประชาชนไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์พรรคคุณได้คุณต้องกลับไปทบทวนต้องฝากทางพรรคก้าวไกลพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่
เอ่อเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับความจริงเขาร้องทั้งทำเนียบผมในฐานะที่เป็นรองในฐานะฝ่ายการเมือง ก็รับที่ทำเนียบแล้วก็มารับด้วยกันเลยถือว่าโอกาสรับด้วยกันแล้วก็ผมก็จะส่งต่อให้ทั้งท่านรองประธานสภาท่านพิเชษฐ์เพื่อไปดำเนินการทีนี้ก็ประสานกันสักห้านาทีสิบนาทีเลยลงมาไม่ทันเดี๋ยวโอกาสรับแทนแล้วก็
ครับพี่
ส่วนของทำเนียบผมจะไปดำเนินการ
ครับพี่
โอเคนะครับขอบพระคุณครับ
ยังไงฝากด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ มาทั้งทำเนียบเลยรับหมดเลย รับแทนหมด นะ ไม่ไม่ได้ฝากไม่ได้ฝากไม่เหงาไม่เหงางานเยอะ จะไปธุระนิดหน่อยพอดีน้องนัดแล้วไม่ได้ไม่ได้นัดสื่อมวลชนไว้แล้วไม่นัดไม่ได้ลงทะเบียน
เรื่องพี่เจี๊ยบ ที่เป็นในฐานะพี่เจี๊ยบเป็น ที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่หนึ่งเนื่องจากมีพฤติกรรมคุกคามประชาชน ต้องบอกว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยเปรียบเป็นข้าราชการการเมืองพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่างต่อสังคมในเมื่อพรรคก้าวไกลเองเป็นพรรคที่บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เล่นการเมืองใหม่ ทุกคนไม่อยากเห็นนักการเมืองเป็นผู้มีอิทธิพลไม่คุกคามคนอื่นพี่เจี๊ยบเองเคยเรียกร้องหลายๆครั้ง ที่มันเกิดการที่เจ้าหน้าที่ไปจับกุมคุมขัง นักต่อสู้แล้วพี่เจี๊ยบเองเป็นคนบอกว่าทุกคนต้องมีสิทธิ์ในเสรีภาพในการพูดในการตั้งคำถาม แล้วพี่เจี๊ยบบอกว่าไม่ควรคุกคามประชาชนแต่พรรคก้าวไกลเองกลับมีพฤติกรรมแบบนี้พี่เจี๊ยบคือคนของพรรคก้าวไกลแล้วน่าจะเป็นกรรมการบริหารพรรค พรรคก้าวไกลต้องตรวจสอบพฤติกรรมของพี่เจี๊ยบแล้วต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมในเมื่อพรรคคุณเองเนี่ยยังเรียกร้องที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์แต่พรรคคุณเองไม่ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนซึ่งคุณปีใหม่กับพี่เจี๊ยบแตกต่างกันนะฮะ พี่เจี๊ยบเป็นบุคคลสาธารณะ เจ๊ปีใหม่เป็นประชาชนเหมือนผมที่เสียภาษี ให้กับรัฐ พี่เจี๊ยบทำงานกินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนแต่ไปคุกคามประชาชนด้วยการโพสต์ชื่อที่อยู่เป็นการล่าแม่มดครอบครัวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆไปบุกถึงที่ทำงานเขา ไปบุกถึงที่บ้านเขาพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่างต่อสังคมครับ
จะจะเรียกร้องยังไงกับพี่คุณเจี๊ยบบ้างครับในเรื่องของ
คือส่วนตัวพี่เจี๊ยบเนี่ยผมว่าพี่เจี๊ยบโตแล้วควรมีวิจารณญาณว่าจะทำอะไรทีเนี้ยผมจะเรียกร้องไปที่พรรคก้าวไกล ว่าพรรคคุณเนี่ยที่อ้างตัวเป็นคนรุ่นใหม่เรียกร้องความเท่าเทียมความสิทธิเสรีภาพส่งเสียงนี้ไปถึงคุณธนาธรคุณช่อคุณปิยบุตรรวมถึงคุณพิธาว่าคุณแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องเหตุการณ์นี้อย่างไรฮะ
จะถึงขั้นให้ออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาเลยไหมครับ
เป็นที่เป็นเรื่องของพรรคที่จะต้องพิจารณาตามความเหมาะสม ผมไม่สามารถไปก้าวก่ายได้แต่ในฐานะประชาชนผมต้องเรียกร้องแล้วให้สังคมได้รับทราบการเชียร์การเมืองเนี่ยทั้งสองฝ่ายสามารถเชียร์ได้ เหมือนเชียร์ฟุตบอลเราสามารถตอบโต้กันพี่เจี๊ยบเองก็ด่ากับเด็กในทวิตทุกวันตั้งแต่เป็นเป็นสสมากี่สมัยทุกคนก็รู้นักข่าวก็เห็นตามเฟซตามเพจแกตามไล่แซะไล่ด่าคนพรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทย ผมในฐานะแฟนคลับผมก็ตอบโต้กลับ อันนี้เป็นเรื่องของกองเชียร์ที่จะมีสีสันทางการเมืองแต่ผมไม่เห็นด้วยกับการคุกคามกันแบบนี้ไม่ถูกต้องครับ ขอบคุณมากนะครับ